機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
คอร์สต่ำถึงกลางอะคอร์สเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับต้องระบุเลขด้วยครับ <laughs> เออต้องระบุเลขด้วยครับผมประเด็นน่ะ ไม่ระบุเลขมันก็ใช้การไม่ได้หรอกแหม
じゃあ作戦開始。
อืมช้าไปนิดนึง อ๋อบอโวนี่เอง อืมแม่งสักทีเหอะมันไส้อ้อหลัง
もったいないダメージだ。
โอ้ยบอโวสแปม missile อย่างระยะไกล <laughs> ดีนะถักถากรอดตัวไป เออ เออลูกซองไอ้ทำดีเพื่อน ไอ้นี่ก็ลูด ลูดจังทำตันก่อนก็ไม่ทำ อืมไปละ หุ่นเหลืองบินได้หุ่นเหลืองบินได้ กูกูทำได้แค่นั้นแหละ หมดมุกแล้ว
味方が敵のモビルスーツを撃破。結構ダメージ上がってるよ。
อ้าวล่วง อยากให้มันบินอยู่ตรงอื่นที่ไม่ใช่ตรงนั้นจังเลย <laughs> เนี่ยหุ่นบินมันต้องบินอยู่อย่างนี้เดี๋ยว
敵が制圧。
เผือก <laughs> จากไหนเนี่ย เผือกรอบสองไม่เข็ด <laughs> เอ้ยไอ้ยายายาไม่เอา เออ อะไรเก็บไปสองแล้วให้ตายเถอะ หุ่นบินอยู่เหนือหัวเกินไป อืมไม่ลงด้วยนะ ลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเออสักที สามศพละชิบหายละสามศพละ เออ
味方が敵のモビル
เออ แต้มซับอีก สามศพครึ่งอะ <laughs> เหมือนเหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองล้ำไรว่า กูเป็นเอสแหงแซะเลย <laughs> ให้ซิโร่ชิกิเป็นเอสเถอะ ขอร้อง แหม
中味方がやられたよ。
เอาไปขึ้นหุ่นดิ <laughs> เอ้ย เจอคน challenge คนคนอยู่ ไม่เอา missile แก
中継地点結構大事だから制圧しておこうよ。味方がやられたよ。
อ่ะละคนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เอ้ย คนปะทะคนอยู่ กูพอแล้ว กูเลิกก็ได้แม่ง เปลืองพลังงานชีวิตชิบหายเลยคนเนี่ย เออ เดี๋ยวคนมันยังอยู่นั่นไง อื้อหือ
中継地点制圧したよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไลท์ครับไลท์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 สามปีไลท์ แต่คงไม่ได้เล่นนะ แค่ดู
いってらっしゃい。
อืม แม่ เอ้ยสะเอ้ยสะ <laughs> โดนสองกูไปละ กูมีหน้าที่แค่นี้ ไปดีกว่า อืม อ่ะ ดีเจซ้ำต่อด้วย <laughs> เดี๋ยวแต้มซับกูเยอะกว่านี้ เดี๋ยวกูเป็นเอสกันพอดีไม่เอา เออ อ๋อไดเส้นมาแล้ว นั่นไง
ダメージだね。
สาม สอง
ダメージ上がってるよ。
หนึ่ง ศูนย์ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เออ
てるよ。
สวยชิบหายเลยให้แดงเป็นเอสเนี่ย แตกด้วยขา เออ
モビルスーツ、味方がやられたよ。
อืม
やられちゃった。
จบแล้ว แดงเป็นเอสเนี่ยไม่ได้หรอก อืม ไม่อยากเป็นเพราะเป็นเป้าสายตาไงครับแค่นั้นแหละ
味方がやられ
ของพี่เล่นหุ่นแดงไปเลยไม่เป็น เอส แต่ถ้าพี่เป็นหุ่นอื่นที่ไม่ใช่หุ่นแดงอ่ะกูเป็นแน่ ของพี่มีฟอร์มทีมตอนเล่นเป็น clan อยู่แล้ว ตอนเล่นเป็น clan พี่ฟอร์มทีมกันเลยกำหนดว่าใครจะเป็น S ตั้งแต่แรก เออ คนรับหน้าที่ในกลุ่มพี่ก็มีแค่สองคน พี่หนึ่งอีกคนนึง เออ สไตล์เอ็กเซียสองคนที่จะมักจะถูกกำหนดให้เป็น S ตั้งแต่แรก เออ มันเป็นแผนอยู่แล้ว แต่เนี่ย เออ หุ่นแดงมันห้ามเป็น หุ่นที่เป็นน่ะควรจะเป็นซีโร่ชิกิซึ่งมีอัตรายิงสูงและยิงได้ต่อเนื่องยิงหลอยได้ดีกว่า ซีโร่ชิกิควรเป็น S มากที่สุดเลย และรอบนี้หุ่นที่มันกัดพี่ได้เนี่ยไอ้ดีเจเนี่ยตัวแรกเลยที่กัดได้เนี่ย มันทำให้สู้ลำบากเพราะมีศัตรูที่ <laughs> เออเราแพ้ทางมันน่ะ
まだまだ本当に問題ないダメージだね。
เนี่ยไอ้บ้านนี่ก็อีกตัวที่กัดเราได้เนี่ย เออ มีหุ่นที่กัดเราได้เยอะเกินไปเว้ยจริงๆตัวนี้ไม่ควรเป็น S อยู่แล้วอะ
味方が敵のモビルスーツ。
ดีไม่ได้ชักลูกซองมา เนี่ยพอเป็น S ปุ๊บนี่แม่งลาดกูรัวๆเลยนะพวกมึงเนี่ย
作戦残り時間いっぷん。
อ้าวล่วงซะงั้น
最後まで頑張れ。敵のモビルスーツを撃破。
เออ ถ้ากูยิงไม่แม่นขึ้นมาพวกมึงจะว่ายังไงอะ <laughs> เสี่ยงเกินไปปะ เคาน์เตอร์อีก
敵のモビルスーツを撃破。敵エースが復活したよ。
อืม มาละ
機体を修復
ดีเจเล็งแน่เลยนั่นไง แต่แม่งมันดันไม่ได้ชักลูกซองมา อืม เอ้าฟาดพวกเดียวกันเองเฉยโอ้ยขอบคุณอย่างสูงมาเว้ยเออ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อืม
結構ダメージ上がってるよ。
เรียบร้อยชนะเฉย
終了。
เออดีนะเราสอยได้อยู่สองศพเนี่ยแต้มซับบานด้วย
私たちの
<laughs> ถ้าไม่มีแต้มซับนะเออชิบหายแน่เลย เออ โอ้ลำบาก เนี่ยถ้าซีโร่ชิกิเป็นนะแต้มมันจะสูงกว่านี้มากเลยอ่ะ เพราะพี่ทำตัวใกล้ตายตั้งเยอะใช่ป่ะแค่ซีโร่ชิกิเกิดมาแล้วยิงยิงยิงก็จบแล้ว มันลำบากเว้ยเฮ้ย ตายน้อยสุดด้วยนะนี่กูเล่นแดนแล้วกูตายน้อยสุดด้วยเนี่ยตายแค่สองศพเอง ตายน้อยสุดด้วย แต้มซับเยอะสุดด้วยกูเป็นหุ่นแดงหรือกูเป็นหุ่นเหลืองกันแน่เนี่ยแต้มซับเยอะสุดเนี่ยเออ แต้มซับเยอะสุดตายน้อยสุดที่เหลือที่สองหมดเลยเออแต้มโดยรวมก็ที่หนึ่งเออ
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah, surpass the beat, got the voice to fly.